จริงๆเป็นจริงเลย
เหมือนครับพอดีแวะมาเล่นที่สวนนะเพิ่นเจอ จอมปลวกต้นทางเข้า เนาะ
ใช่
แล้วก็สวย เนี่ยเห็นครั้งแรกเป็นยังไงอาจารย์
ครั้งนี้สัมผัสว่าเป็นรูปทรงองค์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดหยังกัน
พระพิฆเนศเลยนะ
เฮ็ดหยังกัน
อืม
อันนี้เป็นงวงนะ
เฮ็ดหยังกันเฮ็ด
อืม
ท่านผู้ชมอันนี้เป็น
หยังกันนี่
ลักษณะที่มอง
งวง
เฮ็ดหยังกันนี่
นี่เป็นงวงอันนี้เป็นตา
อาจารย์โชคไหมถ้าถ้าดูในนี้ก็เหมือนมากเลยนะ
อืม
เนาะ
เหมือนเออ
เหมือนนะมิวเนาะ
เหมือนพิฆเนศ
อืม นะ
ตัวเลข
นี่อันนี้คือบัลลังก์พระพิฆเนศนั่งบัลลังก์นี่คือบัลลังก์
อืม
นี่นี่นี่
เอาออกเออเดี๋ยวเออเออ
อันนี้คือบัลลังก์เขานี่นี่
อืม
นี่คือบัลลังก์เขา
อืม
นี่
อ่ะ
อืม
โอ้เยอะเลย
ต้องเอาเราต้องแต่งอะไรไหม
มันได้เป็นมงคล ก็ถวายน้ำถวายอะไรแบบขอพรอ่ะ ถ้าว่าลงพรุ่งนี้ก็ได้นะถ้าว่าขอเลขพรุ่งนี้วันพฤหัส
อืม อืม เดี๋ยวเราค่อยมาขอในส่วนของ
วันครู
อ่ารัฐบาลไทยเนาะ
ตัวเลข
ใช่
เพิ่งมาเห็นครั้งแรกผมก็ว่าอยู่นี่นะ
ได้
อันนี้เป็นงวงนี่นะ
เหรอ
นี่
ลักษณะ
อืม
อันนี้เป็นงวงนี่เป็นงวงอันนี้เป็นงาอันนี้ตา
อืม
อันนี้จมูกเขานี่ ดูนี่
อืม
อันนี้เป็นตัวโอมเลยนี่ นี่เป็น
เฮ้ยตัวเอ็มนี่นะ
ตัวโอมอ่ะนี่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 ตรง
อืม โอม
ไหน
โอมนมัสศิวะบ่
กลางนี่นี่ ใช่ใช่นี่นี่นี่
สามห้าเนาะ
นี่ตัวโอมนี่นี่นี่ นี่ตรงนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
เออเออเว้ยจารย์โชคมองเห็นเว้ย
ตาดีเลยครับ
เออเนาะตัวโอม
เออ
ไม่ต้องไปเขียนยานสามารถขึ้นเอง
อืม ตัวโอมเออเห็นไหมครับท่านผู้ชม
จริงๆไม่ไม่ได้โกหกนี่
อืม
มันเป็นตัวโอมจริงๆ
เนาะ โอ้องค์ท่านเพิ่นจะมา
ชื่อองค์อะไรพิฆเนศ
พระพิฆเนศนั่งบัลลังก์
อืม
นั่งบัลลังก์รับทรัพย์
นั่งบัลลังก์
ใช่เรียกทรัพย์
อืม
อืม
ตั้งชื่อให้เขาพระพิฆเนศนั่งบัลลังก์เรียกทรัพย์
อืม เรียกทรัพย์เนาะ
อืม
ใช่
นี่ครับบรรยากาศที่สวนนะ
บรรยากาศที่สวน
อาจารย์โชคบอกว่าอยู่มีโชคแน่นะ แต่สำหรับเดี๋ยววันนี้ดูว่าอาจารย์โชคเห็นอะไร
อืมอืม
เห็นอะไรอ่ะเดี๋ยวรอรอ
เดี๋ยวรอดู
เขียนยันให้ด้วยเลยนะอาจารย์ลองวาดรูปยันดูสิ
อะไรวะเนาะ
นะฮะ อ่าวันนี้คือไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าวันนี้เป็นวันพระ
ไม่ได้ลองดู พระ
อืม
ผ่านมาก็เลยแวะ
ใช่ครับ แต่แนวทางเราจะเขียนใส่ใบตองเอา นี่อาจารย์โชคเขาจะลงไว้ก่อนแล้วก็แนะนำให้เอาผ้า สามสี อืม
ชัดเลยนี่สองตัว
ตัวไหน
ห้าสาม นี่จะวงจะวงไว้ให้
เออวงวงเลย
ห้าสาม
ห้าสาม
ใช่ จะวงไว้ตรงนี้ตรงกลางเลย
อาจารย์โชคเห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวเขียนใส่ใบตองเลยจานนี่ตรงเท้าท่านอืม
นี่ไง
นะอาจารย์หนุ่มนะไฟแรงครับ
ก็ให้สองตัวเป็นแค่สองตัว
เขาให้ เขาให้สองตัว
ใช่
อืมอันนี้ไว้ก่อนนะของท่าน พอดีแวะมาเล่น สัตว์แท้อืม ระวางไว้มุมนู้นก็ได้ครับนี่ อืม
นี่เนาะ
อืมให้ทางนู้นด้วยทางนู้นเห็นไหม
อืมเห็นเห็นดูเอาเลย
อืม
เห็นไหม
นี่
เออ
เห็นสองตัว
ครับ
อืม มีนางตานีไหมอ่ะ ท่านโชคเห็นอะไร
ห้าสามครับผม
นะ หมอเห็นตรงไหน ครับ
ตรงนี้ครับ
อันนี้คือมันจะโชคจะตั้งชื่อให้แล้วชื่ออะไรนะกับ
คือ
พระพิฆเนศนั่งบัลลังก์เรียกทรัพย์
อื
อืม
มนี่ เราจะหาเลือกหายามเหมือนกันเนาะ
ใช่
ครับอืม
พี่อุเราจะได้จัดตรงนี้หาเลือกให้
แต่ว่าเอาวันพุธรหัสข้างขึ้น
อ่า เดี๋ยวจะนัดแนะกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เพื่อจะเอารัฐบาล
แต่ว่าต้นกล้วยนี้ห้ามตัดนะ
อืม
อ่า
ห้ามตัดเด็ดขาดเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้
เอ้ยแต่ว่ายอดมันแปลกๆนะมันจะตายภายหรือเปล่า
อืม
รอดูต้องรอดู
แปลกเนาะ
ครับ
ให้มันตายตามธรรมชาติอย่าไปตัด
เออครับครับ
อืมห้ามตัด
ครับผม
อ่ะขอบคุณอาจารย์โชคครับเอาลองดูครับอะไรนะห้าสามเห็นห้าสาม
ครับผม ห้าสาม
อืม